หนึ่งสิ่งนะคะทุกคนที่สาวๆนะคะที่เขาเล่นเว็บเดทออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จ ได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่มีนะคะ นั่นก็คืออารมณ์ในการเล่นเว็บเดทออนไลน์ค่ะ จะต้องเป็นอารมณ์ที่มีความสุขค่ะสนุกสนานนะคะ และก็เขาจะเชื่อในเว็บเดทออนไลน์ที่เล่นนะคะ และก็เชื่อมั่นในตัวเองด้วยว่าเขาทำได้และมีแฟนฝรั่งที่ดีได้นั่นเองค่ะ เพราะนั้นนะคะทุกคนวันนี้ถ้าเรานะคะเป็นคนหนึ่งแหละนะคะที่กำลังเล่นเว็บเดทออนไลน์อยู่ในตอนนี้ แต่รู้สึกว่ามันเครียด รู้สึกว่าเรา push ตัวเอง เราผลักดันตัวเอง หรือว่าเราเนี่ยทำทุกวิถีทางแต่มันยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ มันก็อาจเป็นเพราะว่าเราไม่ได้มีความสุข เราไม่ได้ enjoy ในการเล่นเว็บเดทออนไลน์นะคะ เพราะนั้นลองปล่อยวางค่ะทุกคนในการเล่นเว็บเดทออนไลน์นะคะ คือเราจะต้องมีอารมณ์ที่ทำแล้วมันสนุกค่ะ ทุกอย่างนะคะทุกคนถ้าเราเป็นทุกข์ถ้าเราทุกข์ใจทำไมมันไม่ได้สักทีทำไมเจอแต่สแกมเมอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะความสำเร็จหรือว่าสิ่งที่ดีๆนะคะ มันจะเข้ามาในตอนที่แบบว่าเราอารมณ์ดีค่ะ ทุกคนเรามีความสุขนะคะ ในการที่เราเนี่ยทำในสิ่งนั้นนะคะ หลายๆคนค่ะที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะบอกค่ะ ทุกคนว่าตอนที่เจอคนที่ใช่เนี่ยตอนที่เจอแฟนในเว็บเดทออนไลน์เนี่ยนะเขาจะปล่อยวางค่ะ คือเขาจะไม่แบบว่าโอเคแหละทุกคนมีเป้าหมายถูกไหมคะแต่ว่าเขาจะไม่เครียดนะคะในเป้าหมายแต่เขาจะลงมือทำนะคะ และก็ทำให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นั่นแหละนะคะ และก็ relax ค่ะทุกคนแล้วคนที่ดีคนที่ใช่นะเขาจะเข้ามาในตอนที่แบบว่าเราไม่รู้ตัวเลยนะคะแต่เราเนี่ยมีความสุขนั้นในการที่เล่นกับเขาในการที่เล่นเว็บเดทออนไลน์ในการที่แชทกับเขาแบบนี้ค่ะ เราคุยกับเขาแบบว่าเป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้ไม่ได้คิดว่าจะเป็นแฟนแต่ในที่สุดก็ได้เป็นแฟนกันนะคะ เพราะเรา relax ค่ะทุกคนเราไม่ได้เครียดนะคะ เพราะนั้นสิ่งที่ทุกคนนะคะจะต้องทำเลยในตอนนี้นั่นก็คือมีความสุขสนุกค่ะทุกคนเวลาที่เล่นเว็บเดทออนไลน์อย่าเครียดนะคะ ทุกคนเนาะนั่นแหละนะคะ แล้วก็จะต้องเชื่อมั่นนะคะในตัวเองและก็ในเว็บเดทออนไลน์ก็แค่นั้นเองค่ะทุกคนรับรองว่าถ้าทุกคนทำอารมณ์ของตัวเองนะคะ ให้อยู่ใน flow ที่มีความสุขได้ รับรองว่าทุกคนจะมีความสุขแน่นอน และก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านนะคะ เพราะว่าความสุขเท่ากับความสำเร็จค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ